สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ มาพบกับผมแสบคนนครอีกเช่นเคยนะครับ แสบคนนครก็จะมีพระเครื่องเครื่องรางของขลังมาให้ชมกันเกือบทุกๆวันนะครับ ก่อนที่จะมาชมเครื่องรางของขลังนะครับ มาทราบช่องทางติดต่อแสบคนนครก่อน แสบคนนครติดต่อได้ทั้งหมดสามช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกติดต่อผ่านไลน์นะครับ เพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เป็นเพื่อนกันได้เลย ช่องทางที่สองติดต่อผ่านโทรศัพท์มือถือ ศูนย์ แปด สี่ หก เก้า หก เก้า สาม เก้า แปด ช่องทางที่สามติดต่อผ่าน Facebook Facebook ชื่อแสบคนนครครับ วันนี้เรามี เครื่องรางของขลังนะครับ เป็น กะลานะครับเพื่อนๆกะลาราหูนะครับ หลวงพ่อน้อยนะครับ วัดศรีวัดศรีสะทองนะครับ นะ สวยมากๆครับเพื่อนๆครับ แล้วก็จานนี้เต็มสูตรเลยครับเพื่อนๆนี่ นะค่อยๆชมกันนะครับเพื่อนๆครับ รายละเอียดเดี๋ยวส่องให้ดูเลยนะครับเพื่อนๆส่องให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆโฟกัสนะครับเพื่อนๆครับ ดูรายละเอียดกันนะครับ สวยจริงๆครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะเดี๋ยวมาดูด้านหลัง ด้านหลังมีรอยจานเต็มเลยครับเพื่อนๆ นี่ฮะ ครับ นี่อ่ะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับก็ทักทายแสบคนนครมาได้นะครับ